ลองชิมมันก่อน
อะไรอันไหนอันนั้น
ต้องกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนอันนั้นมันวิตามินซี ก็ซื้อมาให้กินนั่นแหละ อันเนี้ยนะ ใช่ไหม วิตามินซี
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้กิน
กินก่อน
เพราะว่าไม่กินข้าวไปกินเดี๋ยวก็แสบท้อง ไปกินข้าวหน่อยนึง
เดี๋ยวยาก กินข้าวกินข้าวไปสามคำ
เนี่ยบะหมี่นะไป
ข้าวไปสามคำ
บะหมี่นะจะได้
ฝืดคอก็ไปเอาบะหมี่มาให้
อุ่นๆคอ
ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ลูกชิ้น ยังงองแงงอยู่เนี่ย มันไม่หายนะกินจะได้กินยาแล้ว มา เร็ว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 คนเก่งแล้ว มา มาเดี๋ยวป้าป้อนเดี๋ยวป้าจะไปทำงานแล้วเนี่ย สายมันสายนะเดี๋ยวป้ากลับมามืด ป้ายิ่งไปไกลอยู่ขึ้นนั่งก่อนขึ้นนั่งก่อนเดี๋ยวมันจะหก ขึ้นนั่ง
อืม
เอาขึ้นนั่งกินก่อน
เอาพักไม่อยากออกไปซะ
เออผักก็อย่าเพิ่งกินกินลูกชิ้นกับเส้นก่อน
ผ้าผ้าเขาพูดถึงผ้า
ผ้าอะไรผ้าอยู่ไหน
ผ้านุ่น
ทำไม
ผ้าคีริ้วมันติดแขนเขา
อ๋อเรื่องเยอะ นี่นี่ อ่ะเร็วๆคนเก่งแล้วป้าอุตส่าห์เดินไปซื้อมาให้เนี่ยกินก่อนแล้วมามั่มก่อน มั่มก่อน
เอาเส้นไหม เดี๋ยวมาให้
ไม่หายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป่าก่อนละ
นี่ไม่หายง่ายนะ
เอาเป่าก่อน
ร้อนนะเฮ้ย
เป่า เป่าเป่า
เอาเข้าปากมาได้ดึงลิ้นพองเลยนะ
อ่ะเป่าให้ลูกหน่อยลูกค้ามา
ไหนอะ ปากฮะ
ปลาทำไมโทรศัพท์ปลามีสองเครื่อง
ไหนเนี่ยอ่ะ
พอเมื่อกี้
อ่ะ ขยับมาใกล้ๆมาใกล้ๆกัดเลย
กัด กัดให้มันขาด
กัดเลย กัดให้ขาด เออให้ขาด กัดให้มันขาดกัดให้ขาด กัดให้ขาด
กัดดิกัด
เออนั่นแหละ กินถ้าไม่กินมันมันไม่มีอะไรอยู่ในกระเพาะแล้วเวลากินยาเข้าไปอ่ะมันจะกัดกระเพาะ
อันนี้เอาทิชชู่เนี่ย
เข้าใจไหม มันจะทำให้แสบท้องแล้วมันจะไม่หายง่าย เนาะโอเค เอา เอา bye bye กันพอละ bye bye ก่อนนะมามามา มาเร็วคนเก่งแล้วนี่ bye bye นี่เร็วไว้กล้องก่อนเร็ว bye ค่ะหายไวๆนะคะ
โอ้โหขวด
โอเคเนาะ
ล้นแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ